หล้าสิเอาเงินอยู่บ่ ฮะ อีแม่ไปไสเกาะ มันไปไสเกาะอีเหยินน่ะ คิดว่าจั่งใด เมื่อกี้ยายพีว่าจั่งใดเกาะ
ว่าอีแม่ไปหาบักบอล
หาพ่อบ่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปเด้อ มาจักหน่อยมาเบิ่งคลิปเด้อ เอาอยู่บ่เงินน่ะ สิให้มาเบิ่งคลิปว่าเขาไปไสหั่นน่ะ เขาสั่งความไว้อยู่ ไว้อยู่
ว่าตอนนั้นตอนนั้นแม่ไม่เชื่อเลยตุนปะ
แม่น อ้ายหล้าบ่ทันตื่นบ่ เขาลักหนีก่อนบ่ เขาคือบ่สั่งวะ
เอาเห็นรถใหญ่มารับแม่ปะ
เห็น ไปเบิดเลย ตั้งหลายคน
ไปกับไผ
บ่แม่นตู้สิงบ่ไปส่ง
ไปกับไผ
ไปกับตู้สิง ยายตุน
กับไผ
ปาลี
แล้วก็กับไผอีก
แม่ฝอย
แล้วก็กับไผ
เอ้ยนา
กับไผอีก
ไอ้อ้วน
มาแม่กับไอ้แชมป์
เออ แม่น โอ้ อ้ายหล้าบ่ได้ไปซ้ำบ่ พาไปหาพ่อ ไปหาพ่อแท้ๆ เขาก็บ่ให้ไปนำติ ผู้อื่นเขาคือได้ไป
แล้วก็กับไผอีก กับแม่
ก็นี่ล่ะ พาแม่มึงไปหา บอกบ่ได้เว้ยว่าไปหาไผ
มาดูคือกันแหละ
เนี่ย อย่าเว้าจั่งซั้นแหมล่ะ สิเอาอยู่บ่เงินน่ะ
คุณน่ะไปแต่คือได้โทรศัพท์ไปแล้ว
บ่ เบิด อ้ายหล้าสิ
แม่มันชวนโทรศัพท์มาให้มันใหม่แล้ว
ป๊าด แม่มันคือดีแท้ พ่ออ้ายหล้าไว้ให้หล้าบ่ ฮะ
แม่น้ำ แม่น้ำมาตะกี้
บ่ แม่น้ำบักนิกกี้ดีแท้พุ้นน่ะ ป๊าด นิกกี้มาทางพี้ ป๊าด ได้โทรศัพท์ใหม่บักงามๆ เลย บ่นิกกี้ ของนิกกี้บ่นี่ โอ้ ถือดีๆ เด้อ ถือดีๆ เด้อ มันสิตกรถเด้อ ของอ้ายหล้าอยู่ไส อ้ายหล้าของเบิ่งของลุงโอก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ เบิ่งอยู่บ่
เอ้ย ไอ้ป้าไปได้อันพี่ราที่น่ะ แต่จนโทรศัพท์ไอโฟนมาให้
พ่ออ้ายหล้าน่ะ
บ่แม่น พี่ดาคี
พี่ดาคี
โทรศัพท์ไอโฟนมาให้
บัดนี้
โทรศัพท์ไอโฟนมาให้
ตอนนี้อ้ายหล้าบ่มีโทรศัพท์เบิ่งบ่
แม่แต่ว่าอันนี้เราจะมีโทรศัพท์ไอโฟนแล้ว พี่ดาจะชวนมาให้เป็นคน
บ่
อัน ลุงโอ ลุงโอ อันนี้เห็นไหม
<laughs> มึงมาเขินเน็ตกู
อะไรไอ้ได้จะเอามา
เออ เดี๋ยวลุงโอถ่ายคลิปไอ้ล่าก่อน
ไอ้ได้จะเอามาหาลุงโอ
บ่ ให้แบ่งใช้แหน่เด้อ สามเครื่องน่ะของไอ้ล่าบ่ โอ้ย เดี๋ยวสิให้เบิ่งคลิปอันอีเหยินเด้อ มันสิไปหยัง มันสั่งไอ้ล่าไว้จั่งใดวะ ถ้าเบิ่งเด้อ
ว่าอิหยัง อีเหยินบ่ ไปล่ะ
แม่มัน อย่าว่าอีเหยินแม่นล่ะ มึงสิได้ใช้บ่ มึงดู มีโทรศัพท์บ่มีเน็ตบ่ กระจอกแท้
ใช้โทรศัพท์ไอโฟน สอนเจ้านี่อันใด อันใดได้มีเน็ต
บ่ ของไอ้ล่าคือจวดแท้วะ
สวยงามนำ
บ่ สีใดเนี่ย
สี
ไปเอาเก้าอี้มานั่งดูหั่นน่ะ ไปเอาตั่งมานั่งดู ให้สัมภาษณ์คักๆ ดู
สีแดงแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีส้ม